นิทานเรื่อง แมวน้อยแบ่งปัน
ในฟาร์มเล็กๆ ลูกแมวน้อยตัวขาว ชื่อมิว เขาฉลาดและน่ารัก แต่ชอบเก็บของไว้คนเดียว วันหนึ่ง คุณปู่เจ้าของฟาร์ม เอานมสดใหม่ใส่ถ้วยใหญ่มาให้ มิวน้อย นี่นมสดจากแม่วัวมิลลี่ หอมหวานมาก ดื่มให้หมดนะ คุณปู่ลูบหัวมิวอย่างเอ็นดู มิวดีใจมาก รีบแบกถ้วยนมไปซ่อนในห้องเก็บของ ไม่ยอมให้ใครเห็น ตอนเย็น เพื่อนๆในฟาร์มหิวนม
ลูกแมวส้มชื่อซันนี่เดินมาหา
มิว ฉันหิวนมมาก เมื่อไหร่จะได้ดื่มนมบ้าง ขอแค่นิดเดียว เปล่า นี่คุณปู่ให้ฉันคนเดียว ไปหาดื่มที่อื่น มิวปิดตา เดินผ่าน ต่อมาลูกแมวดำชื่อแชโดว์มาขอ มิว ช่วยแบ่งนมหน่อย แม่วัวไม่ให้นมฉันวันนี้ ไม่ได้ ไปขอคุณปู่เอาเอง มิวส่ายหาง เดินหนี สุดท้าย ลูกแมวลายชื่อสไตรป์มาวิงวอน มิว เราเป็นเพื่อนกัน ขอนมแค่อึกเดียว ไม่มีทาง นี่ของฉัน ใครก็ไม่ได้แตะ มิวโกรธไล่เพื่อนๆไป เพื่อนๆเศร้าใจ เดินกลับไปนอนหิว กลางคืน มิวหิวนม เขาแอบไปเปิดถ้วยที่ซ่อนไว้ แต่ช็อก นมเสียหมด กลิ่นเหม็นฉุน เป็นก้อนสีเขียว โอ้ไม่ ทำไมนมเสีย ฉันเก็บไว้ดีๆ นี่นา มิวร้องไห้อย่างเศร้าใจ คุณปู่ได้ยินเสียง เดินมาดู มิวลูก นมเก็บไว้นานจะเสีย ต้องดื่มขณะสดใหม่ และที่สำคัญต้องแบ่งปันกับเพื่อนๆ ความสุขจะมากขึ้น เช้าวันต่อมา คุณปู่เอานมใหม่มาให้อีก มิวคิดทบทวน คราวนี้ฉันจะแบ่งปันกับเพื่อนๆ มิวเรียกซันนี่ แชโดว์และสไตรป์มาดื่มนมด้วยกัน ทุกตัวแปลกใจและดีใจมาก เมื่อดื่มพร้อมกัน นมหอมหวานกว่าที่เคย เสียงเหมียวดีใจดังก้องไปทั่วฟาร์ม มิวพบว่า ความสุขที่แบ่งปัน หวานกว่าการเก็บไว้คนเดียว จากวันนั้น มิวก็แบ่งปันทุกสิ่งกับเพื่อน เขามีเพื่อนแท้มากมาย และมีความสุขทุกวัน นิทานเรื่องนี้สอนว่า การแบ่งปันและเอื้อเฟื้อจะทำให้มีความสุขมากขึ้น สิ่งที่เราแบ่งปันจะกลายเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน